สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ในตอนนี้นั้นไม่มีเรื่องไหนที่แรงเท่าลวงเล่ห์เสน่ห์ดอกท้อค่ะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆได้มีโอกาสไปอ่านข่าวๆเนาะบนแพลตฟอร์ม Sohu Entertainment ซือหลิง แล้วก็ หนึ่งหกสาม รวมทั้งซีน่าเองด้วยเนี่ย เพื่อนๆจะมีความรู้สึกว่าที่จีนเองเนี่ยก็จะมีบางกลุ่มที่มีความต่อต้านซีรีส์เรื่องลวงเล่ห์เสน่ห์ดอกท้ออยู่นะคะ ก็ดังนั้นก็เลยทำให้เหมือนกับพยายามจะไปกดเนาะพวกของการโหวตไม่ว่าจะเป็นบนโต๊ะป่านหรืออะไรเงี้ยให้มีคะแนนต่ำลงนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะอืมเรื่องนี้ก็ยังคงขนาดท่ามกลางนะคะความต่อต้านอย่างลับๆของบางกลุ่มเนี่ยก็ยังทำให้เรื่องนี้นั้นมีกระแสอยู่อย่างเต็มที่เลยโดยเฉพาะพระเอกนางเอกของเรื่องนะคะสำหรับใน episode นี้แอดวานจะพูดถึงพระเอกนะคะนั่นก็คือคุณหลิวเฉียวี่นั่นเองค่ะความนิยมของหลิวเฉียอี้เพิ่มสูงขึ้นอีกมากเลยนะคะจากบทของเซินใจเย่ในล่วงลวงเล่เสน่ห์ดอกท้อเนี่ยแหละค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะก็บอกเลยว่ามันเป็นละครอิงประวัติศาสตร์นะคะมีความโรแมนติกอยู่ด้วยอีกเรื่องหนึ่งซึ่งถือได้ว่านะคะเป็นละครที่ฮอตที่สุดในช่วงนี้แหละค่ะแล้วก็เป็นละครในแนวที่มีการสร้างเป็นซีรีส์มากที่สุดอีกแนวหนึ่งอีกด้วยนะคะสำหรับโรแมนติกอิงประวัติศาสตร์นี่เองค่ะเรื่องนี้มีนวนิยายต้นฉบับนะคะซึ่งเป็นของคุณไปลู่เฉิงซวงซึ่งคนชอบอ่านนะคะเรื่องนี้ดังมากแล้วก็เอาเป็นว่าเรื่องราวรายละเอียดในนิยายมันก็ไม่ได้เหมือนกับในรายละเอียดในบทละครซึ่งมีเพียงแค่สามสิบหกตอนเท่านั้นในละครเพราะฉะนั้นบรรยากาศมันก็จะต่างกันแต่ที่สำคัญคือเราได้เห็นนะคะเราได้เห็นบรรยากาศของการเริ่มต้นของซีรีส์ซึ่งมันก็จะคล้ายๆกันอยู่ก็คือเจียงเถาหัวนั้นเป็นองค์หญิงซึ่งได้ถูกส่งมาแต่งงานนะคะในในแคว้นที่พระเอกเป็นอัครมหาเสนาบดีอยู่แล้วก็แน่นอนพอดีว่าการมาของนางเอกนั้นจะมาทำลายนะคะกระทบกระเทือนต่อแผนการที่พระเอกจะสนับสนุนท่าน ท่านองค์ชายสี่นั้นขึ้นเป็นจักรพรรดินั่นเองค่ะเขาวางแผนล่วงหน้าไปแบบล่วงหน้าเยอะๆมากเลยเพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องแบบเออป้องกันนะคะเรื่องราวที่จะเกิดไม่แบบเอออุปสรรคใดๆที่จะเกิดขึ้นอย่างไม่คาดฝันเพราะฉะนั้นแล้วเขาไม่มีทางที่จะยอมให้เจียงเถาหัวนั้นแต่งงานกับองค์ชายสี่แน่นอนแต่จุดนี้เนี่ยในส่วนของละครไม่ได้กล่าวชัดเจนเพราะว่าเพราะว่าในส่วนของละครนั้นนะคะก็คือตัวของพระเอกก็โดนวางยาตัวของนางเอกก็โดนวางยาด้วยในช่วงแรกแล้วก็พระเอกเองก็ไม่ได้อยากจะให้นางเอกเข้ามาในจวนซึ่งมันต่างจากในนวนิยายต้นฉบับนะคะนิยายนี้พระเอกไปกระชากมาต้องมาอยู่ในจวนฆ่าเลยนะ <laughs> จะไปไหนไม่ได้ต้องมาอยู่ใกล้ๆเขาแล้วก็เขากะว่าจะแบบฆ่าให้ตายแต่ต้องไม่ให้เปื้อนมือเขาอะนะก็คือดังนั้นก็เลยทำให้พอจะให้คนอื่นลงมือปุ๊บนางเอกของพวกเราก็เอาตัวรอดได้นั่นเองนะคะทีนี้เนี่ยในบทนี้นะคุณหลิวเฉียวอี้นั้นเป็นเซินใจเย่ที่เหมือนเดินออกมาจากนวนิยายต้นฉบับกันเลยทีเดียวค่ะ ภายนอกเขาเป็นคนเลือดเย็นไร้ความปราณีแล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีความทะเยอทะยานนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่เลยนะคะ จริงๆแล้วเขานั้นมีความรักต่อประเทศชาติเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็มีปมชีวิตในเรื่องของครอบครัวของเขาถูกใส่ร้าย แล้วก็ถูกฆ่าล้างตระกูลกันเลยทีเดียวซึ่งณจุดนี้เขาก็กลายเป็นหนึ่งเดียวผู้รอดชีวิตออกมาจากตระกูลเชี่ยนั่นเองนะคะ ในบทละครก็สร้างให้มันมีปมเกี่ยวกับชีวิตของนางเอกด้วย ชีวิตของพระเอกด้วยค่ะ ซึ่งตัวของเขานั้นชื่อจริงคือเชี่ยจิ่งอันนั่นเองนะคะ เป็นเด็กกำพร้าเหลือเพียงแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นแห่งตระกูลเชี่ย ตระกูลเชี่ยถูกฆ่าล้างตระกูลไปเรียบร้อยแล้วนะคะ คดีเป็นเรื่องราวเหมือนคดีแบบเวทมนต์คดีลึกลับเนี่ยแหละค่ะทีนี้เขารอดมาได้อย่างไร รอดมาได้เพราะว่าข้ารับใช้ต่างๆ ผู้มีความจงรักภักดีนะคะ ต่อตระกูลเชี่ย แล้วก็ต่อตัวของเชี่ยจิงอัน หรือว่าเซินใจเย่เนี่ยค่ะ ก็ซ่อนเขาไว้สุดๆเลยนะคะ ด้วยการใช้ชีวิตของพวกเขา แม้กระทั่งเด็กที่เป็นเด็กรับใช้ คนสนิทนั่นก็ยอมตายในกองไฟเพื่อจะให้คนอื่นเข้าใจว่าเป็นเป็นเชี่ยจิงอันนั่นเอง แต่ว่าจริงๆแล้วเชี่ยจิงอันรอดชีวิต แล้วก็ต่อมากลายเป็นเซินใจเย่ที่ทางด้านกษัตริย์นะคะ ทางด้านองค์จักรพรรดินั้นก็ให้ความแบบเชื่อถือมากๆเลยนะคะ แล้วก็พระเอกของเราในเวอร์ชันละครก็สาบานว่าจะแก้แค้น ซึ่งนั่นเป็นเป้าหมายตลอดชีวิตของตัวพระเอกเลยนะคะตัวตนที่หลากหลายของเซินใจเย่ก็ทำให้บทบาทนะคะ ดูมีมิติมากขึ้น ซึ่งเขาก็ไม่เพียงแต่เป็นผู้ล้างแค้นที่แฝงตัวอยู่เท่านั้นนะคะ แต่ว่ายังเป็นนักวางแผนนักเล่นหมากรุกที่ชาญฉลาดด้วย แล้วก็เป็นอัครเสนาบดีผู้โดดเดี่ยวที่ค่อยๆนะคะ ที่ค่อยๆแบบถูกหลอม หลอมละลายหัวใจลงเมื่อต้องเผชิญกับความรักค่ะ นั่นก็คือเขารักเจียงเถาหัวนะคะ เป็นผู้หญิงที่เขารักมากรักอยู่คนเดียวเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งการถ่ายทอดออกมานะคะ ของคุณหลิวเฉียวี่นั้น โอ้โห เข้าใจการเปลี่ยนแปลงอันละเอียดอ่อนของของสนใจเย่ค่ะ จากพลังเย็นชาสู่ความล่มสลายทางอารมณ์นะคะ บอกได้เลยตีบทแตกนะคะ แม่นยำมาก ทำให้ผู้ชมก็อิน แล้วก็ได้เห็นหัวใจที่เคยปิดตายของตัวละครตัวนี้ค่อยๆเปิดออก เปิดออกนะคะ เรื่องนี้ก็จะเป็นแนวแบบเออทั้งรักทั้งฆ่ากัน <laughs> รักแล้วก็ฆ่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเรื่องนี้จบดีแฮปปี้นะ เพื่อนๆในนิยายก็จบดี เพราะฉะนั้นในละครน่าจะมี fast track ออกมาในช่วงของ ห้า ตอนสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวพวกเราจะได้รู้จุดจบกันทีนี้เมื่อพูดถึงหลิวเฉียวี่นะคะ รูปลักษณ์ของเขาก็งดงามอย่างแท้จริงเลยล่ะค่ะ โดยเฉพาะจมูกเนาะโด่ง ดวงตาคู่โต ดวงตาก็หวานด้วย เรื่องนี้หล่อเป็นพิเศษเลยนะคะ เสื้อผ้าหน้าผม แม้กระทั่งบางฉาก ขนาดฉากที่จะต้องใช้คำว่าผจญภัยละกัน ฉาก ฉากที่จะต้องมีการต่อสู้ต้องผจญภัยนะคะ สนใจเย่แต่งเต็มยศตลอดเลยค่ะ โอ้โห รู้สึกเสื้อผ้า หน้าผมมันจะเลิศไปไหมนะคะ เด่นสุดๆศัตรูนี้เล็งเป้าได้เลย เอาง่ายๆหาง่ายค่ะ ถ้าจะยิงลูกธนูนี้หาเป้าของท่านเซินใจเย่ง่ายมากเลยนะคะ แล้วก็หลิวเฉียวอี้นั้นนะคะ เขาก็บอกว่าความเป็นเซินใจเย่เนี่ยในในคำให้สัมภาษณ์เขาเปรียบเทียบถ้าเปรียบเทียบกับสัตว์นะคะ เขาเปรียบเทียบว่าเซินใจเย่นั้นเหมือนกับเสือดำเลยล่ะค่ะ เสือดำนั้นจะเก่งในการพรางตัวแล้วก็ซ่อนตัวในความมืด แต่ว่าพวกมันนั้นมีความรวดเร็วมากแล้วก็จะเข้าถึงเป้าหมายได้โดยตรงเลยค่ะ พวกมันคุ้นเคยกับการต่อสู้แบบแบบตัวต่อตัวแบบลำพังนะคะ ซึ่งแตกต่างจากการต่อสู้ของหมาป่าที่มันจะต้องลุมๆอ่ะอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ ในบทละครนะคะเซินใจเย่ก็เคยพูดกับเจียงเถาหัวว่าวัวและแกะนั้นเดินทางกันเป็นกลุ่ม แต่ข้าคุ้นเคยกับการเดินคนเดียวค่ะ ตอนนั้นก็ปฏิเสธไงนางเอกพูดเป็นเอ่อพูดเป็นในๆว่าให้ข้าร่วมมือกับท่านเถอะถ้าท่านมีข้าอยู่นะข้าทำประโยชน์ให้ให้ท่านได้ไงแต่พระเอกก็ก็ปฏิเสธแบบแบบดูถูกอีกต่างหากก็ประมาณว่าวัวและแกะน่ะก็มีแค่เดินทางกันเป็นกลุ่มนะแต่ข้าน่ะคุ้นเคยกับการเดินคนเดียวค่ะดังนั้นเซินใจเย่แล้วนะคะเขาชอบความสงบแล้วก็มีสติปัญญาแต่ว่าอะไรก็ตามตัวละครตัวนี้ก็มีปมนะคะก็คือมีภูมิหลังที่น่าเศร้าแล้วก็ความขับข้องใจของครอบครัวของเขาก็มักจะวนเวียนวนเวียนอยู่ในใจค่ะภาพของเหล่าคนที่จงรักภักดีต่อเขาแล้วเสียชีวิตไปอะไรเงี้ยก็ทำให้เขาฝันร้ายอยู่ตลอดเลยนะคะเขาก็จึงทำทุกอย่างโดยไม่ลังเลแล้วก็มุ่งมั่นอย่างที่สุดค่ะนอกจากนี้ยังมีฉากคลาสสิกมากมายนะคะในบทละครยกตัวอย่างเช่นในตอนแรกเนี่ยเซินใจเย่แล้วก็เจียงเถาหัวแทบจะฆ่ากันตายค่ะเนื้อเรื่องตึงเครียดแล้วก็น่าตื่นเต้นนะคะทั้งคู่ต่างแบกรับภาระอันหนักอึ้งแล้วก็หัวใจเต็มไปด้วยความขัดแย้งและการต่อสู้นะคะความเป็นปรปักษ์ต่อกันก็ยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นในช่วงแรกอย่าขวางทางข้าค่ะก็เป็นเรื่องราวที่ทั้งคู่นะคะก็พยายามที่จะแบบ ใครขวางทางข้านั่นก็ต้องโดนกำจัดนั่นเองโดยเฉพาะเซินใจเย่ของพวกเรานะคะอย่างไรก็ตามเมื่อเรื่องราวดำเนินไปค่ะความสัมพันธ์ของทั้งคู่นะคะพระเอกนางเอกก็ค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ในที่สุดก็ใกล้ชิดกันมากขึ้นนะคะยกตัวอย่างเช่นเซินใจเย่ยิงธนูสองดอกเพื่อช่วยเจียงเถาหัวของพวกเรานะคะแสดงให้เห็นถึงความรักที่ลึกซึ้งที่มีต่อนางค่ะแล้วก็ในตอนที่สิบแปดเองนะคะเจียงเถาหัวเขียนจดหมายหย่าแต่ว่าเซินใจเย่นั้นก็ปฏิเสธอย่างหนักแน่นเลยนะคะอารมณ์ของทั้งคู่กลับมาตึงเครียดอีกครั้งแล้วก็คืนแห่งการหย่าร้างที่เดิมทีถูกกำหนดเอาไว้ก็กลับกลายเป็นค่ำคืนที่แสนหวานซึ่งในเวอร์ชันละครพวกเราก็งงๆนิดนึงตกลงได้กันเนาะเออได้กันแล้วก็เออต้องมีพยานรักอะอยู่แถวนั้นนั่นก็คือทางด้านจานลู่นั่นเองนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะกำลังจะจบลงแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะคอนเทนต์เลยจะรัวๆนิดหนึ่งนะคะตามสไตล์แอดวานเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่จะทำคอนเทนต์ในช่วงที่ซีรีส์ on air อยู่แล้วก็แหม มันคอนเทนต์มันเยอะไงในเรื่องนี้นะคะ ทีนี้พอจะจบเราก็ต้องลุยเต็มที่ เพราะว่าเดี๋ยวเรื่องอื่นมาเราก็ไปเนาะ next นะคะ ต่อไปเรื่อยๆสำหรับเรื่องนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าขึ้นสูงสุดมาตั้งแต่วันแรกที่ on air แล้วสำหรับดัชนีความนิยมทะลุ สองหมื่น ของทาง Tencent Video นะคะ เพียงใช้เวลาเพียงแค่แบบครึ่งชั่วโมงก็ทะลุไปแล้ว แล้วก็แน่นอนนะคะ ทักษะการแสดงก็มีส่วนช่วยได้เยอะ แล้วก็แอดวานคิดว่าเป็นที่แฟนๆของนิยายเองก็รอที่จะดูด้วยนะคะ แล้วก็หลิวเฉียวอี้มาเจอกับเมิ่งจื่ออี้ก็ทำให้ทุกอย่างดูเข้มข้นไปหมดเลย <laughs> ดูเข้มข้นไปหมดเลยนะคะ แล้วก็อินมากๆเลย นางเอกก็เล่นในฉากที่มีความชวนให้เศร้าได้เก่งมากเลยนะคะ แอดวานก็ร้องไห้ให้หลายฉากกับความสงสารชีวิตของนางเอก แล้วก็พอมาช่วงหลังๆเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าเออนางเอกอยู่อยู่ฉลาดยังไงให้ตัวเองเจ็บตัวตลอดเวลางงเหมือนกัน <laughs> ฉลาดยังไงให้ตัวเองใกล้ตายอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ ก็เออถ้าฉลาดก็ให้ฉลาดอย่างสนใจเย่สิฉลาดแล้วคนอื่นให้ลำบากเออให้คนอื่นลำบากไป ถ้าเราฉลาดแล้วเราลำบากเนี่ยไม่เรียกฉลาดนะเพื่อนๆงงงงอยู่ แต่ว่าอะไรก็ตาม <laughs> อย่างไรก็ตามนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็กำลังจะคลายไปก็คือนางเอกนั้นจะมาเก่งทุกอย่างไม่ได้ เพราะว่าต้องมีช่องให้พระเอกของพวกเรานั้นพาคนมาช่วยด้วยอะไรด้วยแม้กระทั่งแบบเขาเรียกอะไรดีอะคือนางเอกตัวคนเดียวมันก็ทำอะไรไม่ได้มากนะคะ ก็ต้องอาศัยอำนาจแล้วก็คนของสนใจเย่พระเอกของพวกเราด้วยละค่ะอ่าละค่ะนี่ก็ถือได้ว่านะคะได้รับบทดีๆมากๆเลยนะคะสำหรับคุณหลิวเฉียวอี้ก็ขอให้มีโปรเจกต์ดีๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ แล้วก็ไม่แน่ในปีนี้อาจจะได้เห็นผลงานของคุณ หลิวเฉียวอี้อีกนะคะ อย่างน้อยหนึ่งหรือสองเรื่องค่ะ เรื่องที่อยากดูมากคือจีน costume โบราณที่แสดงคู่กับคุณเซเว่นฐานซ่งอินนะคะ คาดว่าน่าจะ on air ในปีนี้นะเพื่อนๆ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเป็นแนวตำรวจนะคะ ซึ่งเป็นแนวโปรเจกต์ S plus plus เลยนะคะ ซึ่งคุณหลิวเฉียวอี้ได้มีโอกาสร่วมงานนะคะ โปรเจกต์ใหญ่มาก แต่ว่ามีเพียงแค่ สิบสอง ตอนเท่านั้น แล้วก็ on air ที่โยคุ เดี๋ยวรอดูว่าจะ on air ปีนี้หรือเปล่านะคะ เพราะว่ามาแรงจริงๆสำหรับหลิวเฉียวอี้ในปีนี้ค่ะเอาละค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ